การจัดการเรียนรู้ Active Learning เรื่อง การสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ โดยใช้เทคนิคการสอนการเรียนแบบกลุ่ม การจัดการเรียนรู้ สเต็ปที่หนึ่ง ขั้นสังเกต การรวบรวมข้อมูล นักเรียนทำกิจกรรมเบนยิม ขยับกายขยับคิด จากนั้นนักเรียนทบทวนความรู้เดิมเรื่องการมองรูปเรขาคณิตสามมิติ จากนั้นนักเรียนรวบรวมข้อมูลการสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์จากแหล่งเรียนรู้ YouTube สเต็ปที่สอง ขั้นวิเคราะห์และสรุปความรู้ นักเรียนพิจารณาภาพที่ได้จากการมองรูปเรขาคณิตสามมิติ ทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน จากนั้นนักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ทำกิจกรรมกลุ่ม การสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติ โดยให้นักเรียนออกแบบเอง และนำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นที่สาม ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ นักเรียนทำใบงาน เรื่องภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ จากนั้นสลับกับเพื่อนตรวจใบงาน และร่วมกันตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้อง